สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นสลับกับใบตรวจนะครับที่ FC ได้ชมกันนะครับที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นสูตรของแอดเองที่ FC นะครับ ถามหากันมาพอสมควรเลย ก็เริ่มเขาเรียกอะไรเริ่ม เป็นนิมิตนิมิตนิมิตหมายที่ดีที่ FC มา ชอบสูตรแอดนะครับ ก็ขอให้ FC เข้ามาดูกันเยอะๆ ทุกสูตรที่แอดนำเสนอให้ให้ FC ได้ชมเนี่ย แอดคิดมาอย่างดีนะครับถ้าไม่เข้าไม่ดีจริง แอดจะไม่เอามาให้ FC ได้รับชม ดังนั้นแอดคัดกรองมาอย่างดีทั้งหมดทุกทุกสูตร ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ได้ประโยชน์ล้วนๆนะครับ ได้ล้วนๆ ได้เน้นๆ FC เอาไปได้ ฟรีๆ โดยไม่เสียกระตังนะครับ เข้ามาชมกันได้ นี่ก็คือคลิป สูตรหลักร้อยที่ FC ได้ขอมากันนะครับ คอมเมนต์ขอมากัน ซึ่งแม่นจริงนะครับ FC เข้ามาแล้วแปดงวดติดนะครับเดี๋ยวยืนยืนหลักฐานตรวจฐานใน FC ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับนี่ นี่ แอดขออนุญาตก่อนที่จะทำสูตร หลักร้อย งวดที่เก้าจะมาไหม นะครับ เดี๋ยวแอดเขียนให้เลยนะครับหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้านะครับ แล้วก็ห้า หนึ่งสี่ห้า อ่านี่ชัดอยู่นะครับ ทีนี้มาดู นะครับหลักร้อย หนึ่งเห็นไหมครับ เข้าที่เลขหนึ่ง ก็ถูกอีกแล้วนะครับ ทีนี้มาดู ถูกกี่งวดแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดงวดนี้งวดเป็นงวดที่แปดเนี่ย นะครับ FC เนี่ย ผิดงวดหนึ่งเนี่ย เนี่ยแอด เนี่ยแอดมาให้ FC ได้ชมกัน เนี่ยสูตร step แรกเนี่ย step แรกที่เดินดี FC ดูนะครับ เนี่ยเข้าเก้าหนึ่งงวดศูนย์สองงวด สามสามงวด หกสี่งวด หกห้างวด สี่หกงวด ห้าเจ็ดงวด หนึ่งแปดงวด หกเก้างวด ห้าสิบงวด ห้าสิบเอ็ดงวด ห้าสิบสองงวด เอฟ ซี เข้ามาต่อเนื่องสิบสองงวดนะครับ แล้วก็เข้าบ้างหลุดบ้าง นะครับเนี่ยเข้าบ้างหลุดบ้าง ยาวมาแต่ว่าตั้งแต่งวดนี้นะครับหนึ่งงวด นะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดงวดที่เก้า จะเข้าอีกไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะทำให้ เอฟ ซี ดู หน้าในต่อจากนี้เลยแต่ก่อนอื่น นะครับทุกครั้งทุกคลิปที่จะทำ ลืมไม่ได้จริงๆกฎกติกาของช่อง YouTube แล้วก็ทำความเข้าใจให้ตรงกันกับ เอฟ ซี กับช่องแอดนะครับ อันนี้คือบทคำคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอเป็นน้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่น เซียนมะขามพาโชคตามนี้นะครับนี่ กลับมาอีกนิดนึงนะครับนี่คือช่องทางที่ แอดพอ จะ อ่า จะเขาเรียกอะไร พอจะช่วยแอดได้ว่างั้นเถอะให้แอดมีรายได้เพราะว่าแอดไม่มีรายได้ช่องทางไหนเลย นะครับเพราะว่าโฆษณาในช่องแอดไม่มี เอฟ ซี คงเห็นอยู่เปิดเข้าไปดูไม่มีโฆษณาให้กวนใจเลย <coughs> เพราะว่าโฆษณา ได้ถอนออกจากช่องแอดไปหลายเดือนแล้ว ตรงที่เขาส่งไอ้จดหมายพินรหัสหกหกหลักมาให้แอด ตามบ้านเลขที่ที่แอดให้ แต่แอดไม่ได้รับก็คือ ไปรษณีย์ไปส่งบ้านเลขที่นั่นไม่มีบ้านนะครับก็เลย เขาเรียกอะไรตีกลับ กว่าจะ แอดจะติดต่อไปทิ้งเกือบสามเดือนหาไม่เจอแล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เข้ารหัสหกหลักก็เลยไม่ได้ยืนยันตัวตนครั้งที่สอง โดยโดย ถอนโฆษณาออกเกลี้ยงเลยทีนี้นะครับก็เลยไม่มีรายได้เอาช่องทางนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปยาวๆช่องทางสนับสนุนแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคบัญชีไทยธนาคารไทยพาณิชย์สามห้าสามสองสามสองหนึ่งสามเก้าสี่ประหยัดอิมพอร์ตตามนี้ นะครับเอา ไม่เสียเวลาแล้วไปต่อ นี่สูตรหลักร้อยสูตรหนึ่งมาตรวจทานก่อน นะครับ ตรวจทานก่อนใช่สูตรหนึ่งนะครับใช่หลักแสนบวกหลักหมื่น นะครับงวดนี้นะครับ ก็ สามบวกสี่ ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดลบสองเหลือหกลบสองเหลือสี่ลบหนึ่งเหลือสาม ลบสามเหลือศูนย์ออกนะครับ หนึ่ง สี่ ห้านะครับ หนึ่งสี่ห้า หลักร้อยอ้าวสูตรนี้หลุดนะครับสูตรนี้ไม่เข้า เข้าแต่หลักสิบนะครับ เข้าแต่หลักสิบ อ่าหลุดนะครับ สูตรนี้หลุด อ้าวมาดูทำงวดใหม่ เอฟ ซี เลย วันที่สิบหกตั้งต้นนะครับเดือนพฤศจิกายน อันนี้ตั้งต้นนะ เอฟ ซี ทำไมจะพฤษภาคมอีกพฤษเออ แอดนี่แปลกนะ ติดแงกอยู่ก็ ต้องพฤศจิยนเนาะ พฤศจิคมนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ เอ้าวันนี้หนึ่งสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า สี่ ห้าแปด หนึ่งสี่ ห้านะครับ อ่านี่ นี่ ฮึบ นี่ครับ แล้วเท่ากับว่า สี่ บวกห้า เท่ากับเก้า บวกหนึ่ง คงที่ เท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็เท่ากับสิบนะครับเนี่ยสิบนะครับ ลบด้วยสองเหลือแปด ลบสองเหลือหก ลบหนึ่งเหลือห้า ลบสามเหลือสอง ศูนย์แปด ศูนย์แปดหกห้าสองเอาแอดมาลงตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมา ขออภัย เอฟ ซี โดนกล้อง ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์แปดหกห้าสอง ศูนย์ แปดหก ห้า สองนะครับ ทีนี้มาตรวจทานศูนย์แปดหกห้าสองเนี่ย มากี่งวดนะครับ แล้วมาตัวไหนเด่นสุดขณะนี้ไม่มี อันนี้เจอเลยนะครับศูนย์แปดหกห้าสอง เอาเข้าแปดนะครับเราแถมสิบหน่วยด้วยหกห้า เอามาดูมีอีกไหม แปดตัวอันนี้เจออีกครับ เข้าห้านะครับ แปดก็ห้าอ้าวได้แล้วแปดกับห้าแล้วมาดูหน้านี้ ศูนย์มีแล้วนี่ แปดห้าสอง เอาศูนย์มีเอาแปดนะครับแปดเด่นแล้วตอนนี้ ศูนย์มีอีกหก นะครับครบแล้วนะครับเนี่ยถ้าตัวนี้มาครบหมดแล้ว แต่แปดมามากับเขาหน่อย เอาศูนย์ สรุปครบจริงๆนะเนี่ยครบ ครบจริงๆ เอฟ ซี นะครับ แต่แปดจะมากกว่าของงวดหนึ่ง <coughs> นะครับ เอฟ ซี แปด <coughs> แปดจะมากกว่าคนอื่นทั้งงวดหนึ่ง ก็ถือว่าแปดมาดีแล้วกัน <coughs> นะครับ เอฟ ซี แปดมาดีก็ต้อง mark แปดไว้ <coughs> โอ้เสลดติดคอ เอฟ ซี <laughs> อ้าวเสมหะเสมหะ งวดอ่าวันอ่าไม่ใช่วันดิ อ่าสูตรสองเออ นี่สูตรสองเอาถอยหน่อย สูตรสองนะครับ ห้าหนึ่ง แอดเปิดไฟยังอ่ะ เออ เรามืดมืดไงเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาไปต่อดีกว่า นะครับใช้ นะครับเนี่ยหลักร้อยสามตัวข้างในสี่บวกหลักหน่วยสามตัวข้างในสี่ได้เท่ากับเท่าไรแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับแล้วก็ได้เท่ากับเท่าไรก็บวกหกบวกเก้า บวกสองบวกสองตามนี้ นี่ครับ หลักร้อยสามตัวข้างในสี่บวกหลักหน่วยสามตัวข้างในสี่หกบวกศูนย์ได้หก บวกเก้าคงที่นะครับได้ห้า สิบห้านั่นแหละครับ แล้วก็ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์สองสี่นี่ติ๊กห้าไว้แล้ว นะครับ อ้าว ห้าหนึ่งศูนย์สองสี่เขียนในนี่ก่อน ห้าหนึ่ง ศูนย์ สอง สี่เหมือนงวดนี้เลย เอฟ ซี นะครับ เหมือนกันเลย เอาไปต่อสูตรสามเลยไม่ต้องเสียเวลากัน นะครับ สูตรสาม ขึ้นหน่อยๆ เอฟ ซี ไม่เห็น เห็นไม่ชัด นี่สูตรสามหลักร้อยนะครับ มาตรวจทานให้ เอฟ ซี เลยนะครับ ใช่นะครับหลักหน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนี่สี่สี่เก้า ก็ใช้เก้ามายกมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วลบเด่นหนึ่งหรือแปดบวกสองได้สิบก็ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับเก้าแปดศูนย์หนึ่งสอง เออ นี่แอด mark ไว้ศูนย์กับหนึ่งที่มาดีหลักร้อยนะครับ ทีนี้มาดู อ่า ครบถ้วนแล้ว โอ้ยยังต้องเอามาลงตรงนี้ก่อน เอฟ ซี นี่ เก้าแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้า แปด ศูนย์หนึ่ง สอง อ่าทีนี้มาชนตัวไหนบ้าง ศูนย์นะครับ แปด หก หกมีตัวเดียวฮะ เอ๊ะเมื่อกี้แอด ทำถูกไหมเนี่ย สูตรสาม สูตรสาม ขออภัย FC แอดพลาดละแอดพลาดละ FC เออแอดง่วงนอนนะครับออกจาก กะ เมื่อคืนออกมา ง่วงนอนขออภัยแอดยังไม่ได้ตรวจทานให้ FC เลย ทำไมแอดจะไปเร็วจน โอ้ สองสูตรเลย FC ที่แอดพลาดขออภัย FC นี่สองสูตรเลยที่แอดพลาด ขออภัยจริงๆเดี๋ยวขออนุญาต FC หาลิควิดลบก่อน โอ้ย ผิดพลาด ทุกครั้งเลยขออภัย FC จริงๆขออภัยขออภัย นะครับขออภัยจริง แอดสับเพลาเองนะครับขออภัยขออภัยเป็นอย่างสูง FC แอดจะทำเวลากลายเป็นว่าต้องเสียเวลา จริงๆเลย ไม่เป็นคนแบบนี้ เนาะ FC ขออภัยนะครับขออภัยเดี๋ยวแอดลบแป๊บเดียวได้แห้ง ลิควิดแห้งก็เดินหน้าต่อได้เลยแป๊บเดียว FC ขอเวลา FC แป๊บเดียว นะครับ แล้วก็ระหว่างที่รออันนี้แห้งนะครับได้แอดมาทำสูตรสองให้ดูก่อนยังไม่ได้ตรวจทานให้ FC เลยดูสิ ออกหนึ่งห้า ออกหนึ่งสี่ห้านะครับ FC นี่ หนึ่งสี่ห้าก็ต้องมาตรวจทานก่อนใช่ไหมล่ะ นี่หนึ่งเข้า นะครับ หนึ่งเข้า อ่านี่สูตรสองเข้า ทีนี้เข้าแล้วก็ต้องมาทำสูตร เดินหน้าต่ออีกนะครับ เนี่ยสิบหก พฤศจิกายน หกแปด นะครับ ใช้หลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่นะครับ บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ สองสามเก้า นะครับ สองสามเก้า สอง สาม เก้า เลขอ่า สูตรที่ใช้ก็คือนี่ครับ นี่ครับ อาจารย์ระเบียบหน่อย นี่ครับ ก็เท่ากับว่าสองบวกเก้านะครับ สองบวกเก้า เท่ากับหนึ่ง บวกเก้าคงที่นะครับ เท่ากับศูนย์ อันนี้ถูกแล้ว บวกหก ก็ได้หก บวกเก้า ก็ได้สิบห้า บวกสอง ก็ได้เจ็ด บวกสอง ได้เก้านะครับ เอออย่างนี้ถูกแล้ว เอฟ ซี นะครับ ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้าเอาเจอเลยนะครับ นี่หกมา เนี่ยครับ นี่หกมาเอาเน้นหกเลย นะครับเน้นหก เอาต่อไปมาดูอีกมีไหมศูนย์ เอามีอีก เอาผิดทั้งสองสองศูนย์เลยผิดหมดเลย เอาไม่เป็นไรนะครับมาดู เอานี่ศูนย์ เอาศูนย์ก็มานะครับ มีไหมศูนย์เอาห้าก็มา ทั้งศูนย์ทั้งห้าเลยเอามาดูตรงนี้อีกศูนย์ นี่หกโอ้หกมาสามงวดนะครับ นี่เก้าเอาเก้าก็มานะครับศูนย์ เจ็ดก็มาครบเลย เอฟ ซี นะครับครบเครื่อง ครบเครื่องครบเครื่อง ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้าเอามาเขียนใหม่ ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เก้า เนี่ยตรงนะครับศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า อ้าวสูตรสาม สูตรสามอ่าหลบไปนี่แป๊บหนึ่ง ตรวจทานก่อนใช่ไหมล่ะหนึ่งสี่ห้า เอฟ ซี หนึ่ง สี่ห้าสามเจ็ด ออก หนึ่งแอตติกศูนย์กับหนึ่งมา หนึ่งจริงๆนะครับ งวดนี้ลืมขีดถูก ขีดถูกนะครับ เออนี่ เอามาทำงวดใหม่ให้ FC ดูก่อนนี่สิบหก พฤศจิกายน หกแปดนะครับ สูตรที่ใช้คือนะครับ ใช้หลักหน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับได้สกัดเท่าไรก็ยกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนี่ครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งหลักหน่วย นะครับยกมาชึบนะครับเก้ายกมาฝั่งนี้ ลบหนึ่งลบแปดบวกสองได้สิบก็ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เก้าแปดศูนย์หนึ่งสองก็เข้าที่หนึ่งไปนะครับ ทีนี้ มาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ งวดใหม่ หกศูนย์สอง FC หกศูนย์สอง ศูนย์สอง นี่แหละสองตัวนี้แหละนะครับ นี่แหละคือสูตรเลย นะครับสูตร แล้วก็สองยกมาฝั่งนี้ นะครับ โค้งมาวืดนี่นะครับ นี่ ลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง บวกสองได้สาม บวกหนึ่ง ได้สี่ บวกหนึ่ง ได้ห้า นะครับ ออกอะไร เดี๋ยวมาดูกัน อ่าตามนี้ สองหนึ่งสามสี่ห้า อันนี้เจอเลยนะครับนี่ ก็เข้าที่สามไป สองหนึ่งสามสี่ห้า มีไหม อันไหนนี่ไม่มีเอามาดู สองหนึ่งสามสี่ห้าเอาเจอแล้วครับ เข้าห้า เข้าห้า เดี๋ยวดูก่อน เข้าห้า เข้าห้าเข้าสามแล้ว FC เข้าห้าแล้วก็เข้าสาม ฝังนี่ล่ะ มีไหม ไม่มีสรุปว่าเข้าห้ากับสาม FC นะ เข้าห้ากับสาม ทีนี้มาดูจดลงใส่บันทึก สถิติเก่าเก่ากึกอะ ต้นต้นตำรับจริงๆนะครับ สองหนึ่ง จุดสามนะครับมาดูนี่ สองหนึ่งสามสี่ห้า มาดูชนใหม่ ชนศูนย์นะครับ แปดนี่ตัวเดียวหกนะครับชนหก ห้าเอาห้าสามตัวเลย เอฟ ซี สองอ่ะสองอีกครับ ศูนย์มีแล้วหกห้ามีแล้วเจ็ดตัวเดียวเก้าตัวเดียว เอาครบนะครับสี่ก็ตัวเดียว ชนนะครับศูนย์หกห้าสอง นะครับหลักร้อย ศูนย์หกห้าสองชน ทีนี้แอดจับชุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอฟ ซี นี่เลยครับหลักร้อยงวดนี้ นะครับหลักร้อย สามสูตรชนงวดหนึ่งธันวาหกแปดนะครับ ร้อยสูตรหนึ่งนะครับ ตามนี้ ร้อยสูตรสองตามนี้ร้อยสูตรสามตามนี้ แล้วก็มาชนรวมกันได้ศูนย์หกห้าสองตรงนะครับ นี่ ศูนย์หกห้าสอง ตรงนะครับ นี่พอตรงแล้วแอดก็จะมารีวิวให้ เอฟ ซี ดูเลยว่า ตัวที่แอดขีดสองขีดนี่คือเน้น เน้นเน้น สองนี่ไม่เน้นนะครับ แต่ถ้าแอดเน้นมากสุดนะครับ แอดเน้นศูนย์ตัวเดียวแอดให้เพิ่มเป็นสามขีด นะครับให้เน้นสูง ศูนย์แล้วก็ลองมาห้านะครับเนี่ยลองมาห้า แล้วก็ลองมาหกแล้วก็ลองมาสองประมาณ ศูนย์อันดับหนึ่งห้าอันดับสองหกอันดับสามสองอันดับสี่ตามนี้ จัดอันดับให้ เอฟ ซี เรียบร้อยเลย นะครับแต่ ถ้าให้เลือกแอดมองศูนย์ เปอร์เซ็นต์สูง นะครับที่จะมา หลักร้อยนะครับเนี่ย เออลองดูชนแค่สี่ตัวก็หวังว่าจะเข้าสักหนึ่งตัวเหมือนก่อนเหมือนงวดก่อนๆเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหนุ่มเซียนมะขามบาดโจกจงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจาก พยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม